มินาซังคนนิจิวะ ก็คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Super Robot War ดีๆอีกแล้ว ก็พอดีว่าได้ของมานะก็คือตอนตอนที่อัดคลิปไปนั้นเป็น ไอ ดี ที่สร้างใหม่ แต่ผมก็เพิ่งรู้ตัว ผมก็แบบว่าไปไปขุดมาแล้วก็เจอ ไอ ดี ของตัวเองที่ตัวเองเคยเล่นไว้ ก็มาอยู่ในเกมนี้แหละ มาอยู่ตรงนี้ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดกาชาตามเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็อยากจะเปิดตู้ Step Up เพราะเพชรเยอะมาก อยากจะเปิดตู้ของตู้มันเยอะจัง ตู้เยอะจริง ตู้กาชาเยอะมากๆ อยากจะเปิดตู้ของพวกวาเวล อยากเล่นวาเวล วาเวลเป็นอะไรที่ดี แต่สำหรับตู้นี้ก็ดีนะ แต่ถ้าเปิดแล้วต้องใช้ถึงเท่าไหร่นะ เอ่อ เจ็ดร้อยเพชรเลย อาจจะเปิดสองตู้ แต่ขอตู้วาเวลก่อน อันนี้คือการันตีได้ เอส อาร์ อยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมี เอส เอส อาร์ ผมไหม สำหรับรอบแรกคงไม่มีหรอก เออ ค้าง ถ้ามีการกระตุกก็ขออภัยด้วย เครื่องนี้ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ มัน มันไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆ มันมีตัวเก่าตั้งแต่นู่นเลย อืม โอ้ มีทองมาอันหนึ่ง เอ๊ะ ตู้ที่เสียเพชรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอก เสี่ยงเอาซื้อตั๋วดีกว่า ได้ของมาเวลมา ไอ้ดีนี้นี่ไม่มีตัว ไม่มีตัวพวกตัวใหม่ๆอ่ะ ตัวยุคใหม่ๆนี่ไม่มี ไม่มีเลยพอเล่นไปครั้ง เล่นไปครั้งล่าสุดสำหรับไอดีนี้รู้สึกว่าจะเล่นไปตั้งแต่ตอนไซบัตเตอร์เข้า อันนี้คือได้แน่นอนหน้าตู้หนึ่งใบ แต่โหของตู้บาเวลนี่เยอะมากเลยนะ อ่ะ ออกลุงมาสองใบ เฮ้ย กดข้ามด้วย แล้วนี่ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ของวาเวลไหม เออไม่รู้ แต่ผมไม่กดข้ามแล้ว ช่างมัน ไม่เป็นไร ไม่น่าใช่ของวาเวล ไม่ใช่จริงๆด้วย ที่มีสาเหตุเนี้ยที่ว่ามาเปิดวาเวลก็เพราะว่ามัน มัน มันมีการ์ด support ของเรื่องนี้อยู่ ก็เลยแบบว่าถ้าเอาตัวมาเล่นก็โอเคอยู่ แต่ก็ได้ขอของพระเอกอะ ขอของพระเอก ฮะ
戦闘開始。私だって。
ใครเนี่ย เดี๋ยวนะ ใครเนี่ย
これで止まって。
อันนี้มาจากเรื่องไอ้นี่ใช่ป่ะ อันอโนดอโหลดอโนดซีโร่ เออ นั่นแหละ สักอย่าง ของพระเอกจะเป็นหุ่นสีส้มนะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ ก็ดี แล้วแล้วแล้วของนาตู้น่าจะอันนี้แหละ step นี้แหละ step นั้นมันการันตี เอส เอส อาร์ เฉยๆ อันนี้ได้ ก็ได้ เอส อาร์ เหมือนกัน เราได้ เอส เอส อาร์ แน่นอน แต่ออกกี่ใบเหอะ ใบเดียวอันสุดท้ายด้วย นี่ทองหมด พอทองหมดทุกอันเลย ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นในดีนี้มี เอส เอส อาร์ สามใบเรียบร้อยแล้ว ถ้าตีมันสามใบเรียบร้อยแล้ว เอส เอส อาร์ กาอกไก่ก้า ก็ออก ขอของพระเอกอะ อยากได้ของพระเอกสุดๆละ จริงๆในเรื่องวาเวล โอ้ สุดยอด ขออะไรได้อย่างนั้น แต่ไม่ใช่ท่าดาบหรอ โธ่ เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ท่าดาบจริงๆด้วย อยากได้ท่าคาตานะแบบ จุงจริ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 งเท่ แล้วก็ยิง โอ้ ถ้าคลิปนี้ก็ ถ้าคลิป ถ้าคลิปนี้กระตุกหรืออะไรขออภัยด้วย โอเค เราได้ของพระเอกแล้ว เราพอใจละ พอใจละ คนได้ของพระเอกก็พอใจละ จะเปิดอะไรดี เรามีการ support นางอยู่ แล้วก็ เปิดของโค้ดจีอักดีไหม แต่ไม่มีหุ่นเล่น ไม่เป็นไรหุ่นเราก็มีครบแล้ว แต่เหลือแค่ว่า เราไม่นั่น ตอนนี้มีอยู่พันสองเหรอ พันสอง สองใช้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ต้องไปนั่งฟาร์มเพชรรอของไอ้เกตเตอร์อาร์ค เกตเตอร์อาร์คเป็นอะไรที่เท่ แต่เกตเตอร์อาร์คก็อาจจะมาเป็น step อ้าวโว้ นิดเดียวนิดเดียวออกลุงเลยเหรอ เฮ้ยห้าสิบห้าสิบเมตรออกลุงเหรออันนี้คุ้ม
エネルギーを気にしてる場合じゃない。
สไตล์ เอลสไตล์ ยิง ว้า คีระเดี๋ยวแต่เราไม่ได้เปิดตู้คีระนะ กล้าดียังไงมาออกตู้นี้ ยีคอนอีกแล้ว คลิปนี้เปิดกาชากันยาวๆเปิดไปอีก ร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่น่ามีลุง แต่มีทอง โอเคข้ามเลย แล้วก็เปิดต่ออีก อันนี้คือได้แน่นอน เอส เอส อาร์ แต่ไม่รู้ว่าจะออกกี่ใบขอสองใบอ่ะสองใบกำลังดีเลยฮะออกสองใบเป็นอะไรที่ดีมาก ออกใบเดียวใบสุดท้ายด้วย พวกการ์ดวิ่ง ฮึบ ฮึบ ขอตัวละครขอตัวละครของคนเออ ออกการ์ดซับ ซับอันนี้เป็นซับ
あなたの出番よ、
อ๋อ
ユニス。
คนละอันกันคนละอันกับซับที่เป็นซับแจก ขอไอหุ่นสีแดงชื่ออะไรนะ อ่าไอหุ่นของฝั่งของไอ้นั่นอะของลูลูดอะ จำชื่อหุ่นไม่ได้ เล่นเกมหุ่นยนต์เนี่ยจำชื่อหุ่นยนต์ไม่ได้ เยอะมันเยอะมันเยอะ มันเยอะเกินไปจำไม่ได้ แล้วก็ออก มาจะมีอะไรให้ดูไหม เมื่อกี้ได้ support ไปตอนนี้ก็ขอ ท่าตีน่าจะได้ท่าตีอยู่แล้วแหละ อุ้ยโหลดนาน ฮะซาวอย่างนี้
後悔しても
โอ้ ขออะไรได้ขอนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ダメなら
ทำไมท่ามันเหมือนท่าที่เคยมีอะแต่มันเป็นเฮ้ยแต่แต่มันขึ้นแอนิเมชันเราไม่เคยมีถ้าขึ้นแอนิเมชันถ้าขึ้นแอนิเมชันคือเราไม่เคยมีใช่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 คนละท่ากัน เท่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  ว้าซูมหุ่นใหญ่ให้ด้วย โอ้โคตรหล่อเท่เลยได้เลเวลร้อยเลยอืม ยอด โอเคแล้วเรายังมีตั๋วสองปีอ่ะ เปิดรัวๆคลิปนี้เปิดรัวๆกาชารัวๆเลย อยากได้ไอ้ไฮ ไฮนูไฮนูกันดั้มก็เท่นะ ออกอันสุดท้ายอยู่แล้ว ระหว่างทางก็ไม่เคย drop อะไรอยู่แล้ว แล้วก็ออกอ้าวยังไม่ใช่เหรอนี่แหละอันอ้าวอ่ะยังไม่ใช่อีกเหรอ อันนี้แหละ ไฮนูไฮนู ฮะ
稲穂さん。
อันนี้ support จากเรื่อง
どうかご無事で。
มาจากเรื่องไหนอ่ะ support จากเรื่องอะไรอ่ะ เอ๊ เปิดการันตี เอส เอส อาร์ ก่อนเลยดีกว่าแล้วเป็นตั๋วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอันค่อยเปิดที่หลัง รอหมุนไป พวกนี้ก็เป็นการ์ดเก่าไปถึงใหม่ มีเกือบทุกการ์ดนั่นแหละ support
気合十分のようね、ケンイチ。
หน้าเก่ามาก รุ่นเก่าๆฉันไม่เคยดูหรอกนะ ถึงจะดูมาเยอะแต่บางเรื่องก็ไม่เคยดูจริงๆนั่นแหละ โอ้ อันนี้แบบ มา fake มากเป็น เอส อาร์ fake support อีกแล้ว
私だって大輔さんの力になりたい。
ต้องนั่งดูจริงๆแล้วต้องไปนั่งหาข้อมูลแล้วแหละว่า support อันไหนอันไหนของเรื่องอะไรมั่ง เพราะว่าถ้าจะดึง support ให้ดีที่สุดก็คือต้องใส่ใส่กับเรื่องนั้น เอาอีกแล้วเหรอ fake อีกแล้วเหรอ fake เงินด้วย
冷静に落ち着いて。
เอ๊ะ อันนี้ของไอ้นี่ใช่บาบาเวลใช่ พระเอกเลยนี่ แล้วก็ถึงเวลาแล้ว ร้อยเจ็ดสิบห้าตั๋วแล้วเราจะเปิดแค่ร้อยเจ็ดสิบแหละแล้วเราเก็บให้ครบสิบแล้วเราค่อยเปิดต่อ ตามสไตล์เดิมว่าถ้ามีลุงก็คือเราจะไม่กดเราจะไม่กดข้ามโห ทองไม่มีลุงกดข้าม อ่าลุงมาแล้วลุงจากตั๋วเป็นอะไรโคตรดี อืม หุ่นใหม่ๆนี่ก็เก่งเลยนะ หุ่นใหม่หุ่นใหม่ๆแอนิเมชันแบบการ์ดอาร์ก็โคตรสวยเลย เทียบกับหุ่นเก่าๆแอนิเมชัน อาร์ นี่ยิงเฉยๆ โหลดด้วยการ์ดใหม่การ์ดไม่เคยได้ เอาจริงๆแหละถึงเล่นแต่ก่อนก็การ์ดก็ไม่ได้ครบขนาดนั้น เพราะแต่ก่อนก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้น
アルタニアスの強さを見せてやる。
โอ้ ได้ตัวยุคใหม่เลยนี่หว่า ความตัวยุคใหม่นี่เก่งมาก ชุบ อือหือโอ้โห ฟันแค่สองฉับอะแต่ระเบิดแบบ อานุภาพนิวเคลียร์เลยอะ ได้บอลเวลมาอีกใบ ไป ต่อ เปิดกันยาวๆ ทอง จะมาลุ้งไหม แตกมาเป็นไม่มีลุ้ง โอเค ข้าม ไม่มีสัญญาณ เงินมาเลยเหรอ แล้วเงินหมุนยาวด้วย โอเค ไม่มีลุ้ง ข้าม ฟึบ อ้าว <laughs> ลุ้งมาเลยเว้ย โอเค โอเค สวย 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 วิง ไอดีนี้รู้สึกว่าจะมีวิงของลูลูดขับอยู่ เท่เท่เท่วิง วิงของลูลูดเป็นอะไรที่เท่มาก เอาหุ่นวิงมาย้อมสีเถอะ
あなたは知らないわ。
เฮ้ย ได้ซับเลว่ะ
私が守るもの。
แต่ไม่ได้เล่นอีวา หุ่นอีวา ไม่มี ไม่มีการ์ดหุ่นอีวาเล่น ได้ซับมาก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะการ์ดตี เอส อาร์ ของอีวาผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เปิดอีกแล้ว ลุงไหม ขอลุงมาเลย โอเค ลุงยิงด้วย ขออะไรได้ขอจริงๆด้วย มา ฮึบ ของซ้ำอ้อนี่ไง ร้อยยี่สิบมม <laughs> ชื่อท่า เกมนี้การ์ดซ้ำใส่เป็นท่าโจมตีไม่ได้ ต้องเอาไปอัพเพิ่ม damage เฉยๆ โอเค skip อุ้ย ของเต็ม โอเค อันนี้เราได้ลุงแน่นอน อันนี้เราได้ลุงแน่นอน อุ้ย ลุงออกเร็วด้วย ของซ้ำ อันนี้ของวาเวลสีเขียว โอ้ เคยมีแล้วด้วยเหรอ เอ ดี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  เสริม damage ให้พวกการ์ดเก่าๆนี่ก็ดีเหมือนกัน <laughs> ช่องของมันเต็ม <laughs> ช่องของมันแน่น อ่ะลุงอีกแล้วลุงโชล้มลุงรัวๆเลย ลุงรัวๆเลย ออกรัวๆก็ดี การซ้ำนี่ไง ได้นางเอกของเรื่องวาเวล ได้อีกใบ เสริมความสามารถก็โอเคอยู่ หรือเอาไปใส่สองตัวของวาเวลเลยก็ได้ ดีเหมือนกัน ในคลิปนี้วาเวลมาบ่อยมาก เพิ่มอยู่ในกล่องจดหมายอีกสองอัน อีกสิบอัน <laughs> เต็มเต็ม ลุงไหมลุงลุงโอ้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  เฮ้ยลุงสามรอบติดว่ะ ดวงมาดวงมาจริงๆดวงมาจริงๆแต่ได้การ์ดซ้ำได้การ์ดซ้ำ ได้การ์ดซ้ำก็ดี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  อันนี้ได้ของใหม่
君のハートを狙い撃ち。
support support จากเรื่องอะไรหน้าตามัน เอ ลด damage จากสีนี่ด้วย โอ้ เปิดไว้ก่อนแล้วค่อยนั่งเคลียร์ของที่หลัง น่าจะได้อัพขึ้นแบบ damage มหาศาลเลย ลุงลุงไหมไม่ลุง แตกมาลุงไม่มี skip ไป ช่องเต็มแล้วยังเหลือตั้งหกสิบหกสิบอันน่ะ ทองมาอย่างนี้มีโอกาสออกเป็นลุง ไม่ออก เปิดต่อ ช่องของแน่นและแน่นอีก ไม่ออก ออกไหมไม่ออกเลย โอ้ แต่นี้มันก็มันก็มาให้รู้ว่าเราได้ เอส อาร์ ไม่ดีใจหรอกนะ เพราะว่าตู้นี้มันการันตี เอส อาร์ อยู่แล้ว ตู้ทองมาเลย ตู้ทองแล้วจะเปิดได้ตู้แล้วจะเปิดได้ลุงไหม ได้จริงด้วย ได้ลุง โอ้ ออกเกือบสุดท้าย เดซไซ ไฮนู นี่ของภาคนี้เลยพระเอก ตัวโลกลืม ถ้าไม่มีการ์ดดีๆนี่มันไม่เก่งเลย <laughs> ได้อะไรเอ่ย โอ้ โหลดนาน แสดงว่านี้เป็น เป็นท่าตี รู้สึกว่าโหลดนาน โอ้ ดำยาว
ユニットの特性を見せて。
เอ้า เจ๊ เจ๊คนนี้มีเนื้อเรื่องในบทที่หก
牽制射撃。
บทที่หกหรือบทที่เจ็ดอะของเกมเนี่ย จะได้ตัวนางมาอยู่ โอ้ ได้ เอส อาร์ ของนางมาก็ดีนะ
次はキックからのホイール回転。
อือ รอปั่น
逆走しつつの
อื ม งานดี งานดีเวอร์ โอ้ แอนิเมชันนานมาก
どうかしら。
โอ้ โอเค อีกยี่สิบ ยี่สิบอัน แล้วจะจบแล้ว ตู้ทองอย่างนี้มีแววว่าจะได้ เอส อาร์ อีกใบ ไม่ออก โอ้ ตู้ดัก นี่ ไป เปิดเปิดจะได้จบจบ โอ้โห ลุงปิดท้ายด้วย ทำไมอันนี้ออกแบบลุงบ่อยมาก ออกลุงแบบเกินไปอ่ะ อืม การ์ดใหม่ โอ้ support โอ้ โอ้ มีลูรูทอยู่ เป็นอะไรที่คู่กันดีมาก
すなよ、ルルーシュ。
ซีทูเป็นอะไรที่จะดีมาก เออ ได้ได้หุ่นมาเล่นเก่งๆเยอะแล้ว ได้ก็ได้พวกของโคตรกีอักมาแล้วก็ของวาเวลมาก็น่าจะดีขึ้น โอ้ แล้วเก็บเพชรสักเจ็ดร้อยรอตู้ของไอ้นี่ด้วย เกเตอร์อาร์ค ของอยู่นี่เต็มเลย รู้สึกว่าน่าจะมีอยู่ของไอ้นี่ลูรูทนี่ไง ลูรูทขับวิงไปเลยที่เท่มาก อืม เล่นมาตอนนั้นเหรอรู้สึกว่าตอนนี้เกมก็ไม่ไม่มีเอามาแล้วนะ น่าจะหายไปเลย ก็ตอนนั้นผมมาเล่นมาก็มี เอส เอส อาร์ มี เอส อาร์ ครบแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ